ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการส่องฟ้าพารวยกับผมหมอใหญ่ ใช่เลยกลับมาพบกันในปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โอ้โห ปีหนึ่งไวจริงๆนะครับรอบนี้คลิปนี้จะเป็นของวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับปกติแล้วเนี่ยจะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดใช่ไหมแต่ว่าปีนี้เหมือนกับปีที่แล้วอ่าปีที่แล้วก็ปีนี่แหละปีนี้แหละนะปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเขาก็ให้วันที่สามสิบเป็นวันหยุดนะจะได้ต่อเนื่องกันก็ขยับมาเป็นวันที่สองมกราคมปีนี้ก็เหมือนกันนะคณะรัฐบาลเขาก็ให้อ่าวันที่สามสิบ เป็นวันหยุดต่อเนื่องไปถึงสามสิบเอ็ดแล้วก็วันที่หนึ่งนะก็จะได้หยุดวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งต่อเนื่องกันไปแล้วก็หยุดมาตั้งแต่เสาร์อาทิตย์นั่นแหละแล้ววันที่ยี่สิบเก้าก็หยุดด้วยลา ก็ <laughs> เลยกลายเป็นตั้งแต่ยี่สิบหก ยี่สิบไงยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดที่หนึ่งโอ้โหหกวัน <laughs> เต็มเต็มอาทิตย์หนึ่งไม่ต้องทำอะไรกลับมาขี้เกียจทำงานเลยนะครับอ่ะก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับขอขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสดใสปีใหม่มาในนี้ผมยังไม่ได้ขึ้นปีใหม่นะยังเตรียมตัวไว้ทันเนี่ยค่อยเอาวันที่สิบเจ็ดมกราคมแล้วกันค่อยเอาตัวปีใหม่ขึ้นมานะครับเดี๋ยวนี้พูดไปก่อนนะอ้าวขอ Happy New Year ทุกท่านนะสวัสดีปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หกเก้า หกเก้า จะมาหรือเปล่าสองหกเก้านะครับอากระจัดไปตามนั้นแล้วกันนะขอให้ทุกท่านมีความสุขครับก็นี่แหละครับปีปีหนึ่งก็ผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วนะอย่างรวดเร็วนี่ก็เริ่มต้นเดือนที่หนึ่งของปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าแล้ว เพราะนั้นเวลาเราคิดอะไรกันแล้วแต่เราจะทำอะไรกันแล้วแต่เราต้องรีบนะไม่ต้องอ่าไม่ต้องผัดวันประกันพรุ่งหรอกบางทีมันแป๊บเดียวมาเลยอย่าไปบอกว่าไม่มีเวลานะอ่ามันอยู่ที่เราเราเราคือความอย่าบอกว่าไม่พร้อมความพร้อมมันอยู่ที่เรานะเราพร้อมพร้อมเสมอกับความรวยเนี่ยเราต้องพร้อมเสมอนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสดใสขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีแห่งความรุ่งเรืองร่ำรวยเป็นปีแห่งความสงบสุขของประเทศไทยด้วยนะแล้วก็เป็นปีแห่งความสำเร็จ เป็นปีแห่งความยิ่งใหญ่ของตัวท่านเองด้วยนะแต่ทุกอย่างท่านจะยิ่งใหญ่ได้ท่านจะประสบความสำเร็จได้ทุกอย่างต้องดำเนินวิถีชีวิตไปด้วยปัญญาปัญญาเป็นอริยทรัพย์เป็นทรัพย์ภายในถ้าเราอยากรวยอยากร่ำรวยเราก็ต้องมีทรัพย์ภายในใช่ไหมมีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนจะตกถิ่นฐานใดก็ไม่แคลนไงใช่ไหมก็เพราะฉะนั้นก็คือตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความเป็นคนที่มีปัญญาปัญญาสามารถที่จะเกิดขึ้นได้หนึ่งก็คือการฟัง สุนะการคิดจินตนาการสุจินะการคิดจินตนาการหรือการแล้วก็สุจิปุปุคือการสอบถามเรียนรู้ศึกษานะแล้วก็ลิลิขีดขีดเขียนการศึกษาเรียนรู้เนี่ยเพราะนั้นปัญญามันจะเกิดจากแบบนี้ครับคนที่เกิดมาแล้วมีปัญญาอยู่แล้วก็สามารถมองอะไรก็ทะลุปลุกโป่งได้อันก็เลยก็เป็นคนที่มีแววแต่ปัญญามันปลูกฝังกันได้มันสามารถที่จะพัฒนาปัญญาไปสู่ความรุ่งเรืองก้าวหน้าของตัวเราเองได้โดยการสุจิปุริเขาเรียกหัวใจนักปราชญ์ไงเพราะฉะนั้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะเป็นปีที่ นักปราชญ์มาเต็มๆเพราะดาวพฤหัสบดีจะขยับมาเป็นมหาอุดไงใช่ไหมขยับมาเป็นมหาอุดเพราะฉะนั้นเมื่อดาวพฤหัสมาเป็นมหาอุดปุ๊บถึงเป็นปีของบัณฑิตอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นเราจะอยู่ได้ด้วยปัญญาปัญญามีเมื่อไหร่เราประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ปัญญานำพาชีวิตเราไปสู่ความสำเร็จปีนี้ปีนี้นะสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับอ่ะขอทุกท่านมีแต่ความสุขโชคดีสวัสดีปีใหม่ อ้าวว่าไปตามนั้นจัดมาตามนี้ทีนี้ของเราก็มาด้วยเรื่องของเราก็คือในเรื่องของหาเงินจากดวงดาวปีที่แล้วเป็นไงเราก็ต้องมาสรุปไปที่แล้วนี่ผมก็ถือว่ารอบรอบตัวสุดท้ายนี่รอบสุดท้ายนี่โอ้แปดเก้าห้านี่ผมถือว่าสุดยอดนะของวันที่สิบหกธันวาคมที่ผ่านไปนี่ถือว่าสุดยอดมากๆท่านใดที่ติดตามทาง อีกทางหนึ่งนั่นแหละก็ถือว่าสุดยอดมากๆผมขึ้นให้นี่โอ้ตรงเป๊ะเดะเลยนะครับก็สุดยอดมากแต่ว่ารอบนี้ผมคิดว่าน่าจะเอารอบได้แต่ว่าท่านใดก็ตามนะเคล็ดลับอยู่ที่ท่านใดก็ตามปีนี้ท่านต้องจ้องให้ดีว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราเจอวันพุธนะท่านจำไว้เลยนะถ้าวันพุธเมื่อไหร่นั่นแหละเป็นวันที่จะทำให้ท่านรุ่งเรืองร่ำรวยมหาศาลท่านอย่าพลาดแล้วกันนะอย่าพลาดแล้วกันอย่างปีที่แล้วนี่วันพุธนี่ก็สุดยอดอยู่แล้ววันพุธปีที่แล้วก็รวยเพราะวันพุธนั่นแหละนะถ้ารวยเพราะวันพุธนั่นแหละสุดยอดนะปีที่แล้วรวยเพราะวันพุธขอให้มีวันพุธสักสามพุธก็โอเคแล้วหนึ่งปีหนึ่งครั้งในยี่สิบสี่ครั้งเราขอมีสักสามครั้งนี่พอแล้วนะพอแล้วพอแล้วก็ถือว่าทำงานแค่นี้พอแล้วอ้าวก็จัดไปตามนั้นใครอยากรู้ว่าวันพุธคืออะไรท่านเรียนนะพอสมัครเรียนเลยก็ท่านก็ถือมาเรียนได้นะท่านสมัครเรียนท่านก็จะรู้นะเรียนรู้ไว้ดีที่สุดนะโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวยท่านสามารถสมัครเรียนรู้ได้นะนี่คือช่องส่องฟ้าพารวยมีสิบหยิบล้านนะมาวิเคราะห์เจาะดาวให้ท่านได้รับรู้ตามแนวทางของโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู้จะรงชงเป็นจะรงคาธาตุมาแนะนำตั้งรวยถูกดูดวงให้เป็นไม่เจ็ดความสำเร็จส่องดาวให้เห็นเป็นเศรษฐีกันเลยในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านี้นะครับอ้าวจัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้อ่ะก็พูดมากนิดหน่อยนะ <laughs> อย่างนี้ก็ปีใหม่ละเอา เขาปีใหม่ละนะก็พูดนิดหน่อยนะแต่ว่าคลิปก็อาจจะขึ้นก่อนปีใหม่แต่เราก็พูดตามลักษณะนี้แหละอ่ะว่าไปตามนี้อ้าวกลับมาดูวันนี้เลยนะส่วนท่านใดที่อยากจะเรียนก็สามารถสมัครเรียนได้ในพิเศษศึกษาทบทวนอ่าคัมภีร์ เอส ซี เนี่ยดราวยะนะก็เรียกว่าดราวยะโภคสัต ติริกะสติทิกะเนี่ยถือว่าตำคือว่าตำรานี่มันเป็นตำราที่พูดถึงในเรื่องของการโหราศาสตร์กับเรื่องของตัวเลขตรงๆเลยนะก็มีที่นี่ที่เดียวแหละครับในช่องส่องฟ้าพารวยนี่แหละครับก็มีที่นี่ที่เดียวแล้วท่านสามารถเรียนรู้ได้อันนี้เป็นดีเดียวเราเราเป็นการเรียนรู้ของเรื่องของโหราศาสตร์กับตัวเลขจริงๆนะไม่ใช่ว่าเอาแปลงว่าเอาวิชาโหราศาสตร์มาพยากรณ์ตัวเลขไม่ใช่อันนี้เป็นโหราศาสตร์เกี่ยวกับตัวเลขตรงๆเลยนะมีที่นี่ที่เดียวครับในคัมภีร์นี่แหละเพราะว่าโภคะ สติทิกะนี่แหละครับก็ถือว่าสุดยอดดราวยาเนี่ยถือว่าสุดยอดและคัมภีร์เนี่ยท่านสามารถได้เรียนรู้ได้หรือว่าท่านใดที่อยากจะได้หนังสือก็ไปศึกษาเรียนรู้ก็สามารถสั่งได้นะหนังสือคัมภีร์รวยนี่แหละสี่ชุดคัมภีร์รวยเนี่ยท่านสามารถที่สั่งได้เอาไปศึกษาเรียนรู้ได้ทั้งหมดจะมีอ่าสี่ชุดวิชารวยอยู่ในนั้นแหละในแต่ละหน้าแต่ละหน้านี่โอ้สุดยอดมากอย่างปีที่แล้วเนี่ยท่านที่ได้ได้ไปก่อนแล้วนี่นะหน้าร้อยหนึ่งเนี่ยท่านมีหนังสือตัวเนี่ยท่านเปิดหน้าร้อยหนึ่งนี่โอ้โหได้เงินตลอด ได้เงินตลอดกับหน้าร้อยหนึ่งนี่ถือว่าสุดยอดมากหน้าร้อยหนึ่งนี่นะเปิดมาปุ๊บนี่ถือว่าใส่ได้เลยนะแต่ว่าหน้าอื่นท่านเปิดมาปุ๊บท่านอาจจะศึกษาเรียนรู้แต่ว่าหน้าบางบางหน้าก็จะง่ายบางหน้าจะยากเพราะ การถ้ามีหนังสือเล่มนี้สี่ชุดคัมภีร์รวยท่านเปิดเจอหน้าไหนแล้วศึกษาเรื่องตรงนั้นให้มันเข้าใจก่อนแล้วค่อยผ่านไปเรื่องอื่นผ่านไปเรื่องอื่นแล้วท่านจะประสบความสำเร็จมีความเชี่ยวชาญอย่างแน่นอนหนังสือนี่สุดยอดมากคัมภีร์รวยนะคัมภีร์รวยใครสั่งคัมภีร์รวยจะได้ปฏิทินปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าด้วยนะอ่ารัฐบาลยี่สิบสี่บวกออมสินยี่สิบสี่ก็สี่สิบแปดรอบนะครับส่วนท่านใดที่สมัครเป็นสมาชิกในเรื่องของใบเขียวในทั้งหมดก็คือสามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบห้าใบแล้วก็สามารถสมัครได้เช่นเดียวกันนะท่านสมัครแบบนั้นท่านก็จะได้ยี่สิบสี่บวกยี่สิบสี่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเอาว่าไปตามนั้นจัดมาตามนี้นะก็ตามนั้นแหละอ่ะแต่ว่าการวิเคราะห์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยท่านต้องเข้าใจหลักละผมใช้หลักโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จตุรงค์โชติวิญญโลกธาตุนะ มาวิเคราะห์ให้ท่านได้รับรู้ไม่ได้มาบอกเลขบอกเบอร์ให้ท่านได้รับรู้นะมาบอกมากล่าวมาให้ท่านรับรู้เรื่องของการโคจรของดวงดาววิถีแห่งดวงดาวเฉยๆตามหลักโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จตุรงค์โชติวิญญโลกธาตุที่จริงทำไมต้องเป็นจตุรงค์จตุแปลว่าสี่นะเพราะฉะนั้นท่านใดที่อยากจะประกอบให้ชีวิตเรามีโชคมีลาภประสบความสำเร็จนะท่านต้องรู้การประกอบการที่จะทำให้เรามีโชคมีลาภสี่อย่างนี้ก่อนถ้าท่านรู้สี่อย่างศึกษาเรียนรู้สี่อย่างนี้นะท่านจะเป็นคนที่มีโชคมีลาภได้ตลอดปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าแน่นอนนะเพราะฉะนั้นท่านใดที่อยากจะเรียนรู้ตรงนี้ท่านสามารถสมัครไปจิบกาแฟกับผมได้เดือนกุมภาพันธ์นะเดือนกุมภาพันธ์วันไหนนั้นเดี๋ยวผมจะแจ้งมาบอกนะอันนี้จะรับเพียงแค่ประมาณสักสิบสี่ท่านแค่นั้นเองนะนะไปจิบกาแฟกันนะครับไปจิบกาแฟกันเดือนกุมภาเดือนกุมภาวันเดือนแห่งความรักนะครับเดือนแห่งความรักท่านก็สามารถสมัครไปได้ศูนย์ หก สี่ สอง แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แอดไลน์อ่าก็บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปดครับจัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้นะอันนี้ไปศึกษาเรียนรู้กันผมจะสอนให้ท่านได้รับรู้เลยนะก็ไปจิบกาแฟนะไปจิบกาแฟนะอ่าไปจิบกาแฟครับ ปีแล้วก็ถือว่าเราจัดไปทั้งปีอยู่แล้วปีนี้ก็เริ่มไปทั้งปีขอบคุณคณะเจ้าภาพด้วยเช่นเดียวกันนะครับที่มาสนับสนุนช่วงรายการเราตลอดเวลาขอบคุณทุกท่านที่มีน้ำใจช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินเราด้วยนะครับขอให้ปีนี้ขอให้ ฟูฟูลงเรืองขอให้มี subscribe สักแสน subscribe นะครับจัดไปหน่อยแล้วกันนะครับพูดมาตั้งนานยังไม่ถึงหมื่นเลยครับเนี่ย ตลอดทั้งปีละเพราะว่าช่องเก่าเราโดนแฮ็กไปเรามาเปิดช่องใหม่ก็ อยู่ได้ประมาณนี้อยู่นะครับ แต่ว่าของเราเนี่ยบางทีคนอาจจะไม่ค่อยเพราะว่าถ้าท่านมาฟังผมแล้วเนี่ยท่านจะต้องท่านจะต้องเรียนรู้ก่อนนะถึงจะฟังแบบเข้าใจแต่ถ้าท่านใดที่มาฟังตั้งใจที่จะเอาเลขเอาเบอร์มันไม่ใช่ไงแต่ถ้าตั้งใจที่มาเรียนรู้กับผมเนี่ยตรงนี้ท่านได้แน่นอนได้แน่นอนรับประกันด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะได้แน่นอนเพราะว่าผมบอกเน้นย้ำอยู่เสมอว่าผมไม่ได้มาบอกเลขบอกเบอร์ท่านรับรู้นะผมมาพูดคุยในเรื่องของอ่าดวงดาวท่านรับรู้อย่างวันเนี้ยมาสองมกราคมนี่นะสองมกราคมนะสองมกราคมนะแสดงว่าเขาสองมกราคมนะย้ายมาวันนี้ถ้าเป็นสามสิบอ่าธันวาคมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าเราเช็คแล้วเราว่าเขาขยับมาเป็นวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับเราก็มาดูมาดูในเรื่องของดวงดาวนี่แหละอันดับแรกเราก็มาดูในเรื่องของดวงดาวนี่แหละนะมาดูในเรื่องของดวงดาวที่จริงดวงดาวมันก็จะมีลักษณะตรงนี้แหละครับ แต่จริงๆแล้ว จุดที่สังเกตจริงๆเนี่ยถ้าถ้าเราไปในเรื่องของดวงดาวใช่ไหมถ้าในเรื่องของดวงดาวเนี่ยจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดในช่วงจังหวะแกนโลกเราเอียงนี่นะสิ่งที่สำคัญที่สุดในช่วงจังหวะแกนโลกเราเอียงเนี่ยคือคือท่านจะสังเกตเห็นอย่างหนึ่งว่าคือดาวพฤหัสเนี่ย ปกติแล้วดาวพฤหัสเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเดินถอยหน้าถอยหลังนะเขาจะเดินตามปกติของเขาไปกำหนดได้เลยว่าเขาคือครบสามร้อยหกสิบห้าวันเมื่อไหร่เขาก็จะย้ายราศีย้ายราศีย้ายราศีก็คือคือหนึ่งปีนั่นแหละ สิบสองเดือนนั่นแหละเขาก็จะย้ายราศีไปย้ายราศีไปใช่ไหมแต่ว่าท่านสังเกตได้ไหมว่าเมื่อเดือนพฤษภาดาวพฤหัสบดีจะเดินไวมากแล้วขยับมาอยู่ที่ในราศีกรกฎใช่ไหมแล้วก็เนี่ยในเดือนเนี่ยแหละในเดือนไอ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 ในเดือนน่าจะเป็นเดือนนี้แหละไม่เกินเดือนมกรานี่แหละไปปลายเดือนมกราหรือกลางเดือนมกราดาวพฤหัสนะดาวพฤหัสก็จะขยับนะถอยหลังกลับไปอยู่ที่ราศีเมถุนเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามดาวพฤหัสเนี่ยปกติแล้วดาวพฤหัสจะไม่ค่อยเดินถอยหน้าถอยหลังนะ ไม่ไม่ไม่ค่อยเดินนะครับดาวใหญ่ๆจะไม่ค่อยเดินถอยหน้าถอยหลังแสดงว่าการเดินครั้งครั้งที่แล้วเนี่ยเขาเดินเร็ว ปกติเขาต้องอยู่ราศีเมถุนนี่แหละหนึ่งปีใช่ไหมแต่คราวที่แล้วตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่เขาขยับไปนะเพราะแสดงว่านั้นเขาเดินเร็วก็เรียกเขาเรียกเดินเสิร์ช พักก็เรียกเดินเสิร์ชองศาไวไปหน่อยก็เลยขยับไปอยู่ในราศีกรกฎ พอไปเสิร์ชอยู่ในราศีกรกฎเขาเรียกจริงๆแล้วเขาเดินอยู่ในราศีเมถุนนะแต่บังเอิญว่าเขาเรียกเขาขยับไปข้ามค่อมไปอยู่ในราศีกรกฎก็เรียกเดินเร็วแค่นั้นเองแต่เขายังไม่ได้เกณฑ์ที่จะย้ายนะบางบางทีบางท่านบอกว่าดาวพฤหัสย้ายดาวพฤหัสย้ายเนี่ยจริงๆมันไม่ได้ย้ายนะครับ แต่แค่เรียกว่าเขาเรียกว่าเดินวิปริตพฤหัสเดินวิปริตเพราะฉะนั้นเมื่อดาวพฤหัสเดินวิปริตเราจะมาทายว่าบ้านเมืองจะสงบสุขบ้านเมืองจะดีจันไม่เนื้อดาวพฤหัสก็ไม่ได้เลยครับใช่ไหมเพราะเราเกิดอะไรครับพฤหัสดาวพฤหัสเดินวิปริตเพราะเราเกิดอะไรครับเกิดวิกฤตน้ำท่วมหาดใหญ่และน้ำท่วมทางภาคใต้เรารุนแรงมากน้ำท่วมอะไรต่างๆนะแล้วเราเกิดวิกฤตสงคราม ถือว่าไม่ใช่สงครามหรอกเป็นการอ่าเราถือว่าจะเป็นสงครามก็ได้หรือจะถือว่าเป็นการอ่าปะทะหรือว่าสู้รบกันทางชายแดนเนี่ยเป็นเรื่องที่คนเดือดร้อนมันมหาศาลใช่ไหมเดือดร้อนมหาศาลอันเนี้ยคือมาเหตุมาจากที่ดาวพฤหัสเขาเดินอ่าเขาเดินวิปริตนี่แหละครับนะก็เป็นสิ่งที่สำคัญตอนเนี้ยในเดือนมกราเขาก็จะเดินวิปริตขึ้นไปอีกนะประมาณปลายปลายธันวานี่แหละเขาจะเดินวิปริตขยับขึ้นไปอีกราศีเมถุนไหมแล้วจากนั้นมาเดินถอยหลังไปหน่อยแล้วทีนี้เขาจะเดินปกติแล้วจะเดินปกติเรียบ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 แล้วแล้วก็นั่นแหละครับตอนที่ดาวพฤหัสย้ายจากเมถุนนั่นแหละจะย้ายไปกรกฎนั่นแหละดาวพฤหัสถึงจะย้ายน่าจะประมาณสักเดือนมีนาหรือเมษานั่นแหละครับดาวพฤหัสถึงเรียกว่าเป็นดาวย้ายราศีที่แท้จริงใช่ไหมอันนี้ก็ต้องเข้าใจหลักตรงนี้ด้วยนะบางทีนะ บางทีโหราศาสตร์เพราะฉะนั้นในวันที่สองมกราคมเนี่ยเราจะเห็นว่าดาวพฤหัสเนี่ยขยับขึ้นไปแล้วอยู่ที่ราศีเมถุนอยู่ที่ราศีเมถุนไปอยู่ร่วมกับวันวันวันที่สองมกราคมไปอยู่ร่วมกับดาวดาวจันทร์เลขสองดาวห้ากับดาวจันทร์เลขสองนะไปอยู่ในราศีแต่ว่าช่วงวันที่สองมกราคมเนี่ยอ่าตอนสิบสาม สิบห้านาฬิกาสามสิบแปดนาทีที่ผมผูกดวงเนี่ยเขาลัคนาอยู่ที่ราศีเมถุนเขาเรียกว่าดาวห้าเนี่ยจะได้นระเกณฑ์ เพราะนั้นนระเกณฑ์จะแรงไหมล่ะ และเป็น วี อาร์ ด้วยนะห้าเป็น วี อาร์ ด้วยนะห้าเป็น วี อาร์ ด้วยสี่กับห้าเป็น วี อาร์ ครับ เอ๊ะสี่เป็น วี อาร์ หรือไม่สี่ไม่เป็นครับ มีห้าตัวเดียวเป็น วี อาร์ ห้ากับเก้าครับอ่าห้ากับเก้าเป็น วี อาร์ นะห้ากับเก้าเป็น วี อาร์ เพราะนั้นมีห้าทับลักเป็นนระเกณฑ์นระสุริยะเรืองรังสีโสระชีวะมีครบถ้วนสามองค์เทพอ่าโสภีสถิตอยู่ยศนั้นนาพันนี่ก็เรียกว่าตามลักษณะของดวงดาวตามลักษณะของเกณฑ์แห่งราศีเพราะนั้นราศีก็คือเป็นนระเกณฑ์นั่นเองเพราะนั้นดาวพฤหัสก็ถือว่าแรงดาวจันทร์ก็ทับลักด้วยเช่นเดียวกันเพราะดาวคู่นี้ถ้าอยู่ด้วยกันอาจจะมาไม่ละห้าสอง นะถ้าก็ห้าสองจะมาอีกเลยครับมาสามรอบเลยเหรอครับ <laughs> คราวที่แล้วก็ห้าสองคราวที่แล้วก็ห้าสองคราวนี้จะห้าสองเลยก็ก็ไม่แน่นะเพราะมันทับลักอยู่พอดีเลยแต่ดาวเกตเลขเก้าหน้ามองเพราะว่าเป็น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  วี อาร์ ด้วยแล้วก็ทับดวงเมืองด้วยใช่ไหมแล้วก็มีดาวมฤตยูอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นก็คือเก้าห้าสองนี่ก็เป็นสิ่งที่น่ามองนะเก้าห้าสองนะแต่ละดาวที่มันสัมพันธ์กันถ้าจริงๆดูแล้วเราเรานับสามมันจะเจอดาวนะแต่ไม่ใช่ดอกพิกุลหรอกแต่ว่ามันเป็นรับสามเจอดาวตั้งแต่หนึ่งสี่สามหกแล้วก็เจ็ดแปดแล้วก็เก้าแล้วก็ห้าสองเนี่ยเขารับเจอกันอ่ารับสามเจอตลอดนะนับสามเจอตลอดแต่จุดเด่นจริงๆก็คือเก้า แล้วก็ตัว ที จี อ่า ที จี เราคือเจ็ดกับแปดเห็นไหมเล็งลักคือหนึ่ง หนึ่งสี่สามหกระหว่าง ที จี คือเจ็ดกับแปด กับอ่าอ่าเก้าเนี่ยผมว่าก็มีแนวโน้มนะก็มีแนวโน้มแต่นี้พอท่านได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมท่านก็ไปดูหรือท่านจะเอาตัว ดี เจ อาร์ คือสามนี่ก็ได้มายิงกับห้าสาม เก้าห้าสามนี้ก็ได้นะเก้าห้าสามนี้ก็ได้ก็จัดไปตามนั้นนี่คือเรื่องของดวงดาวใช่ไหมล่ะเรื่องของดวงดาวอ๋อเราก็วิเคราะห์ไปตามนั้นว่ามาตามทีนี้พอท่านผูกดวงได้ลักษณะนี้แล้วท่านก็ไปดูสิครับผมมีสถิติให้ดูนะท่านใดที่เข้าไปดูในในในภาคพิเศษของผมอะในภาคพิเศษของผมผมจะมีสถิติให้ดูเลยเมื่อดาวอยู่ตรงนี้ดาวอยู่นี่ออกราศีนี่ดาวโอ้โหคราวที่แล้วไหมคราวที่แล้วเป๊ะเวอร์เลยนะแปดห้าเก้านี่แปดเก้าห้านี่เต็มเต็มเลยนะตรงๆเลยนะแปดห้าเก้านี่ตรงๆเลยคราวที่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นผมจะมีสถิติตรงนั้นท่านต้องมาสมัครเป็นสมาชิกไปแล้วท่านจะได้เข้าไปฟังนะครับ อย่าเข้าไปฟัง ตรงเนี้ยถ้าเรากลับพอท่านรู้แล้วดาวราศีมันออกที่ราศีเมถุนใช่ไหมแล้วท่านก็มาดูว่าเอ๊ะในราศีเมถุนเนี่ยนะอ่ามันมีดาวอะไร password เขาคือหกสี่แปดห้า หกสี่แปดห้าแล้วก็ PIN เขาหนึ่งห้าเจ็ดแล้วก็ตัวโดมที่ผมถอดออกมาคือห้ากับแปด ถอดโดมมาห้ากับแปด ห้าเป็น วี อาร์ นั่นแหละครับก็ได้ห้ากับแปดนะห้ากับแปด แปดเป็น ที จี นะก็จะถอดห้ากับแปดแล้วก็ตัวซิมคือเจ็ดหกห้าสี่ครับมีแน่นอนนะก็มีแนวโน้มที่จะห้ามาถ้าห้าไม่ลง ห้ามันต้องห้าไม่ลงถ้าเก้าลงนะผมว่าถ้าเก้าลงไปเก้าเป็น วี อาร์ เหมือนกันใช่ไหมถ้าเก้าลงก็ไม่มีอะไรครับมีเก้า เจ็ด เก้า หก เก้า สี่ นะเก้า เจ็ด เก้า หก เก้า สี่คราวที่แล้วมันออกห้าก็จะเป็นเก้า ห้าใช่ไหมเก้า ห้าจะลงเหมือนเดิมไหมล่ะมันห้า แปด หนึ่ง หก ห้า แปด หนึ่ง หกก็จะเน้นไปที่เก้า หกเป็นหลักเลยนะเน้นไปที่เก้า หกถ้าเก้าลงนะถ้าในกลุ่มนี้ลงแต่ว่าในกลุ่มเนี้ยผมไม่ได้จัดเก้ามาเพราะเนื่องจากว่าเก้าเขาไม่มีอยู่ในกลุ่มนี้ไงในกลุ่ม password PIN โดมเนี่ยเขาไม่มีเลขเก้าจริงๆเลขแปดคือเลขเก้าเลขเดียวกันนะแปดกับเก้าเลขเดียวกันนะครับอย่าลืมผมก็เลยมาวางตัวนี้ห้ากับแปดเป็นเป็นดาวโดมเลยเป็นดาวเด่นนะนะ ดาวเด่นเลยแล้วก็ตัว Dynamic อ่า Dynamic Order อ่า Member เนี่ยครับคือเลขที่สามารถสั่งได้คือห้ากับแปดผมก็เลยมาวางคู่จับดาวไว้ตอนนี้ห้า หก แปด หกแล้วก็ห้า หนึ่ง แปด ห้า แปดเนี่ยแล้วก็แปด หก ห้าแล้วก็หนึ่ง ห้า แปดก็จับคู่ดาวไว้แบบนี้ตามลักษณะของดวงดาวนั่นแหละครับแล้วก็วางตามลักษณะของดวงดาวโดยที่ให้ดาวห้าเนี่ยเป็นดาวโดดเด่นแต่ว่าแปดกับเก้านี่ท่านถืออย่าลืมนะเป็นเลขเดียวกันได้นะเพราะว่าแปดกับเก้าแต่ในนี้ไม่ได้มีเก้าไงเราก็เลยไม่ได้จับกลุ่มเขาแต่เก้าก็เป็น วี อาร์ ด้วยนะเก้ากับห้านะอย่าลืมอันนี้คือในเรื่องของ password PIN โดมเราก็จัดมาตามนั้นเสร็จแล้วท่านก็ไปดูมุมดาว นะมุมดาวมุมดาวรอบนี้ผมว่าดาวดาวมุมดาวน้อย มุมดาวเนี่ยก็ไม่น้อยหรอกครับก็มีเยอะอยู่นะมุมดาวก็ถือว่าเยอะอยู่ทับลักก็จะมีห้ากับสอง นะแล้วก็มีเล็งลักก็คือตัวหนึ่ง สี่ หก สามเออมันมีอีกมุมหนึ่งนะเดี๋ยวผมไม่ได้ทำมาเดี๋ยวผมทำอีกมุมหนึ่งให้ท่านละกันมุม ที จี ครับ ที จี ที จี ที จี มี ที จี นะมีมุม ที จี ครับ ที จี อ่ามีมุม ที จี ครับ ที จี คือเจ็ดกับแปดครับ อ่าเจ็ดกับแปดนะ ที จี นะอันนี้เดี๋ยวผมทำมุม ที จี ให้ท่านหน่อย นะอ่ามุม ที จี ผมไม่ได้ใส่มาให้นะครับ ที จี คือเจ็ดกับแปดครับ นะมุม ที จี นะ ที จี คือเป็กเจ็ดกับแปดครับ ที จี ครับ ที จี นะเอา ที จี ที จี ที จี เท่ากับอ่าเจ็ดกับแปดครับ ที จี เท่ากับเจ็ดกับแปดนะ ที จี เท่ากับเจ็ดกับแปดจะมีมุมอยู่แค่นี้ รอบนี้จะมีมุมดาวอยู่แค่นี้ครับมีมุมดาวที่แค่นี้ครับเจ็ดกับแปดทีนี้ โดยลักษณะแล้วเนี่ยตัว ที จี คือเจ็ดกับแปดนะเจ็ดกับแปดตัวนี้คือสามกับสองโอเคถูกแล้วครับ อาร์ เอส นะจะเป็นอย่างนี้นะทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านเอาตัวตัวตัวมุมหลักอ่าตัวมุมทับลักก็คือห้า ห้ามันเป็น วี อาร์ ใช่ไหมถ้าเอาไปยิงกับตัว ที จี ก็คือห้า เจ็ด ห้า แปดใช่ไหมห้า เจ็ด ห้า แปดโดยที่ห้าเนี่ยเขาก็ยืนมันห้า ห้า แปด หนึ่ง หก ห้า แปด หนึ่ง หกก็ยืนได้ทั้งหลักหน่วยนี่แหละครับยืนได้ทั้งหลักหน่วยห้า เจ็ด หนึ่ง แปดยืนได้ทั้งหลักหน่วยถ้าห้ายืนก็เจ็ด ห้า เจ็ด แปดได้นะเจ็ด ห้าแล้วก็แปด ห้าอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันแล้วก็ท่านเอาหนึ่ง สี่ หก สามเนี่ยเป็นตัวเล็งลักอย่างนั้นมาใส่ก็ได้นะหนึ่ง สี่ หก สามอันนี้ก็จัดไปตามนี้ได้นะมุมดาวจะเป็นอย่างนี้ผมก็เลยมาวางไว้ตรงนี้ห้ากับสาม นะทำไมห้ากับสามครับ เพราะว่าห้าเนี่ยเป็น วี อาร์ อยู่แล้วเก้าไม่มีเหมือนเดิมนะสามเล็งลักไงแล้วก็เจ็ดกับแปดเออเจ็ดกับแปดตรงนี้ผมไม่ได้วางมานะถ้าก็ถ้าก็จัดไปจากห้าสามมันท่านก็เป็นห้าแปดก็ได้นะห้าแปดก็ได้นะครับห้าแปดก็ได้เจ็ดห้าก็ได้นะตรงนี้ท่านห้าเจ็ดก็ได้แต่เป็นสี่ก็ได้เป็นเจ็ดก็ได้แล้วแต่เพราะมันเป็นมุม ที จี นะเราเน้นมุม ที จี ไว้ก่อนนะเราเน้นมุม ที จี ไว้ก่อนนะมุม ที จี ไว้ก่อนถ้าเกิดว่าห้าเป็น วี อาร์ เราก็ยึดห้าไว้ก่อนก็ได้นะยึดห้าไว้ก่อนก็ได้อาจจะเป็นห้าสามเงี้ยก็ได้นะห้าสาม ห้าหนึ่ง ห้าสี่อะไรได้หมดนะอ่าห้าสามแต่ว่าอ่าแล้วก็ห้าหกเงี้ยก็ได้เหมือนกันยึดมุม ที จี ตรงนี้ผมว่าถือว่าเป็นห้าแปดนี่ก็ถือว่าสำคัญนะห้าแปดนะครับอ่าสองห้าแปดนี่ก็ได้ก็จัดไปสองห้าแปดก็ได้นะอ่ามุม ที จี หรือเก้าห้าแปดเหมือนเดิมอ่ะเก้าห้าแปดเหมือนเดิมแต่ว่าเก้ามันเป็น วี อาร์ ทั้งคู่มันจะมาด้วยกันไหมเก้ากับห้านะแต่ว่าถ้าถ้าในลักษณะท่านจัดห้าแปดปุ๊บท่านควรจะเอาตัวเล็งลักก็ได้เล็งลักคืออะไรคือสี่ก็ได้สี่ห้าแปดนี่ก็ได้นะสามหกห้าอ่าสามหกห้านี่ก็พออนุโลมได้อยู่นะสามหกห้า สามหกห้าหรือสามเจ็ดห้าก็ได้นะสามหกห้าหรือสามเจ็ดห้าก็ได้นะสามหกห้าหรือสามเจ็ดห้าถ้าเอามุม ที จี ก็เป็นสามแปดห้าหรือสามเจ็ดห้าอย่างนี้ก็ได้นะครับมุมตามนี้นะ ครับจัดไปตามนี้เพราะมีมุมเพิ่มขึ้นมาเจ็ดกับแปดไงมุม ที จี นะแต่ท่านอยากรู้ว่ามุมไหนที่แน่ๆนอนจริงๆท่านก็สมัครเรียนรู้เข้าไปอันนี้เรื่องของมุมดาวนะครับมุมดาวมีแค่นี้มีสามมุมครับ มีสามมุมถ้าถามนี้จริงๆอะไรเด่นคือทับลักไหนแหละ วี อาร์ คือห้าถูกไหมครับท่านก็ยึดห้าไว้ก่อนก็ได้ถ้าตามแนวนี้นะเรายึดห้าไว้ก่อนแล้วก็ไปยิงกับเก้าถ้าในนี้ไม่มีเก้าไงครับเพราะเก้าเป็น แอล พี เต็มๆอยู่แล้วก็ใส่ได้นะครับก็เจ็ด เจ็ดห้าเก้า แปดห้าเก้าตัวเดิมได้นะตัวเดิมได้ตัวเดิมได้เหมือนกันนะตัวเดิมได้เหมือนกันนะว่า อาร์ เอส คือสามกับห้าแต่ว่าตัวหนึ่ง สี่ หก สามเนี่ยอาจจะลงไปข้างล่างได้ก็เป็นสามเก้าลงไปข้างล่างได้นะลงไปข้างล่างได้จัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้อ่ะในเรื่องของมุมดาวนะก็มาดูจากนั้นเรื่องของพลังธาตุครับพลังธาตุเราจะเจอหนึ่ง หก สี่เป็นอสีติธาตุแล้วก็สามนี่เป็นสาธาตุทีนี้เราเจอห้ากับเก้าเป็น วี อาร์ ไงห้ากับเก้าเป็น วี อาร์ มันเป็นอสีติธาตุอยู่ในตัวเองอยู่แล้วก็ห้า สาม เก้า สามก็จัดไปตามนี้แล้วก็เอาหกเอาสองเอาหนึ่งมาใส่หรือท่านจัดตัวนี้ไปนะครับท่านจัดไปตัวนี้ไปท่านก็เป็นตัวนี้ครับก็หนึ่งเนี่ยตัวนี้มันเจอหกกับหนึ่งไงท่านจะเอาหกกับหนึ่งเนี่ยมาเป็นตัวยืนก็ได้ก็หกกับหนึ่งมาเป็นก็หรือก็ห้าหก ห้าหนึ่ง เก้าหก เก้าหนึ่งนี่ก็ได้เห็นไหมครับก็จะจัดไปตามนี้แล้วก็สามมาแจมนะก็จัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้นะผมก็เลยมาวางเก้ากับห้าเป็น วี อาร์ ไงทั้งคู่ไงก็มาวางสาม ห้า เก้า หก แล้วก็เก้า ห้า ห้า สามก็จัดไปตามนี้แล้วก็อ่าหกหนึ่งห้าแล้วก็สามเก้าหนึ่งก็จัดไปตามนี้นะอันนี้ก็ว่ามาตามนี้แต่เราจะลืมว่าหกสองหนึ่งเนี่ยมันต้องมีให้เห็นนะหกสองหนึ่งก็มีเห็นนะที่จริงถ้าจัดแล้วอย่างหนึ่งสามอ่าสามหนึ่งเนี่ยท่านเอาก็เอาหกสามห้า สองสามห้า หนึ่งสามห้าอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมเอามาใส่หน่อยเพราะว่าเนื่องจากว่าหกสองหนึ่งท่านจะทิ้งไม่ได้ไง หกสองหนึ่งท่านจะทิ้งไม่ได้หรือท่านอาจจะเป็นสามหกลงข้างล่างเลยไปก็ได้นะอย่างอย่างห้าสามเนี่ยท่านควรจะเอาหกเอาสองเอาหนึ่งเนี่ยมายิงด้วยเหมือนกันนะเพราะเนื่องว่าเราทิ้งไม่ได้ไงพอหกสองหนึ่ง เค เอ ดับเบิลยู นี่ทิ้งไม่ได้นะต้องมาให้ท่านเห็นแน่นอนชัดเจนมากๆนะชัดเจนมากๆอ่ะอันนี้เรื่องของอ่าพลังธาตุใช่ไหมพลังธาตุใช่ไหมก็จัดไปตามนั้นหรือท่านเอา วี อาร์ เนี่ยไปยิงกับตัว เค เอ ดับเบิลยู นี่ก็ได้ครับเอาตัวเนี้ยห้า ห้าหก เก้าหกนี่ที่ผมว่าเนี่ยห้าสอง เก้าสอง ห้าหนึ่ง เก้าหนึ่งเนี่ยก็ได้นะก็จัดไปตามนั้นได้มาตามนี้อ่ะไปดูมุมดาวเด่นครับมุมดาวเด่นของรอบนี้ก็คือจะมีอ่าเก้า หก สาม สี่ ห้า ศูนย์ ที่จริงแล้วก็เก้ากับห้าเนี่ยเป็น วี อาร์ จริงๆเก้ากับห้าเป็น วี อาร์ นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วตัวนี้จริงๆมันน่าจะมีมุม ที จี ด้วยนะผมว่าเนี่ยผมขอเอา ที จี มายิงได้ไหมคือเอาแปดเนี่ยครับขอเอาแปดมาแทนศูนย์ได้ไหม นะ ที จี มันคือเจ็ดกับแปดนั่นแหละครับแต่ว่าผมขอเอาแปดมาแทนศูนย์แล้วกันนะขอแปดมาแทนศูนย์นะอ่าพอแปดมาแทนศูนย์ถ้าถ้าศูนย์มันสองตัวมันชนกันก็จะเป็นแปดพอดีนะขอแปดมาแทนศูนย์แล้วกันครับขอแปดมาแทนศูนย์แล้วกันเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ตั้งก็จะไปตามนี้เราเก้ากับห้าเป็นตัวยืนไว้ก่อนนะสี่เก้าห้าหกเก้าหกแล้วก็ห้าสามหรือจะเป็นห้าแปดก็ได้นะก็แล้วแต่ตามสะดวกนะครับเป็นห้าแปดก็ได้ถ้าเป็นยิงมุมกับ ที จี ก็คือห้าแปดนะในมุม ที จี ก็คือห้าแปดนะอย่างเงี้ยหรือว่าเก้าแปดอย่างงี้ก็ถ้าถ้าท่านไปยิงกับมุม ที จี ก็อ่าเก้าแปดได้นะเก้าแปดได้เก้าแปดได้มุม ที จี ก็ยิงเก้าแปดได้เพราะว่าห้าอ่ายิงเก้าแปดได้อย่างงี้นะพอเปลี่ยนให้กลางอากาศแล้วกันเนาะก็ยิงเก้าแปดได้เป็นมุม ที จี ไงเก้าเจ็ด เก้าแปดอย่างเงี้ยครับห้า ห้าเจ็ด ห้าแปดอย่างเงี้ยท่านก็ยิงมุม ที จี ได้แต่ว่าตรงสี่เก้าเนี่ยผมก็ไปยิงตามมุมดาวเขาเฉยๆแล้วก็จัดไปตามนี้นะอ่าก็เป็นห้า ห้าแปดเก้าเนี่ย อ่างวดอ่าคราวที่แล้วออกแปดเก้าห้างวดนี้อาจจะออกห้าแปดเก้าก็ได้นะใครจะไปรู้อ่ะนะก็จะเป็นอย่างนั้นได้เหมือนกันนะครับอ้าวจัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้ส่วนอื่นๆนะครับก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้กันไปอันนี้จะเป็นเรื่องของเรื่องของตำแหน่งดาวอะไรต่างๆนานาผมก็วางไว้ตามนี้ตัวเด่นก็หกห้าศูนย์เก้าแล้วก็สามกับแปดห้อยไว้หน่อยก็จัดไปตามนี้ก็ดูไว้วิเคราะห์ดูนะใช้วิจารณญาณในการดูด้วยแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเรื่องของทักษะมหาพูด นะบวกกันทักษะมหาพูดก็จะตัวแนวโน้มตัวพวกนี้ต้องเรียนรู้ถ้าเรียนรู้ปุ๊บท่านจะเข้าใจเลยว่าเออคือยังไงอะไรยังไงต่างๆนานานะ ดี ซี และ เอ็ม ที อาร์ นี่ก็ถือว่าสุดยอดนะสองสามห้าเนี่ยต้องมีให้เห็นนะต้องมีให้เห็นแน่นอนนะสองสามห้าต้องมีให้เห็นแน่นอนแต่จริงจะเจอสองสามห้าจะเจอสองนะเพราะว่าเจอสองนะอ่าเจอสองอ่าตัวนี้ก็ถือไว้เรียนรู้กันอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของมุมดาวอะไรต่างๆนานาสองสามห้าเห็นไหมก็ถือว่าเป็นหลักเหมือนกันนะแล้วก็อ่าวิญญาณดาวจะเจอสาม อ่านี่จะเป็นเรื่องของทักษะมหาพูดสามสิบห้าภูมิตาทิพย์สองดาวอยู่รวมกันหมดอันนี้จะเป็นทักษะมหาพูดครับกับสามสิบห้าภูมิตาทิพย์สองดาวสอง สาม ห้า แปดต้องมีให้เห็นแน่นอนชัดเจนมากนะตรงนี้นะอันนี้ก็ไว้ศึกษาเรียนรู้กันนะไว้เรียนรู้กันนะไม่ใช่มาบอกเลขบอกเบอร์แต่ว่าเอามาให้ท่านเรียนรู้กันนะทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่เราจะมีโชคมีลาภยังไงก็แล้วแต่อยู่ที่ว่าเราเชื่อมั่นในแนวทางไม่เก้กังลังเลสงสัยตัดสินใจทันทีไม่ได้รอคิดพูดดีต่อกันอย่างมั่นคงศึกษาเรียนรู้ดูจังหวะกะให้เป็นมาเย็นความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับสปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าขอทุกท่านมีแต่ความสุขสดใส ยิ้มรับทรัพย์สมหวังดังใจปรารถนา รับทรัพย์หยิบเงินล้านกันทุกคนโชคดีสวัสดีปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับผม